รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ
ขุนเลิศโภคารักษ์ นะ ขุนเลิศโภคารักษ์คือเศรษฐีใจบุญเขาว่าอย่างนี้นะฉายาท่าน มีเท่าไหร่ก็แจกแจกทานให้หมด นะครับ ท่านมีคติว่า คนเรานั่นนะ พอมีกินมีใช้แล้วก็ต้องเผื่อแผ่ผู้อื่นบ้าง เราเป็นคนของท้องถิ่นต้องช่วยเหลือท้องถิ่น ต้องร่วมมือกับทางราชการ แล้วก็บริจาคทรัพย์นี่มันแปลก ยิ่งให้ ก็รู้สึกจะไม่หมด <laughs> เห็นไหมทานบ่อย นะครับหลายท่านคงรู้จัก ถ้าเป็นคนภูเก็ตดั้งเดิม แต่ถ้าเป็นภูเก็ตรุ่นใหม่ก็อาจจะไม่รู้จักก็ต้องมาเล่ากันแหละครับ ว่าชีวิตของท่านเติบโตมายังไงไปยังไง จะได้ไปศึกษาว่าการเริ่มต้นชีวิตเนี่ย ไปจากศูนย์จนถึงร้อยเนี่ยไปยังไง นะครับบางทีเราไปเริ่มต้นจากตึกก็จะกลับมาเป็นรถเข็นนะครับ <laughs> หลายท่านเริ่มต้นที่ตึกกลับมารถเข็น เราต้องไปจากรถเข็นก่อนนะถึงจะไปที่ตึกนะครับ <laughs> นี่ตัวอย่างที่ดีเลย <laughs> ขุนเลิศโภคารักษ์เนี่ยนามเดิมว่านายเค่หลิมแซ่ตัน ไม่มีหลักฐานชัดเจนว่าบิดามารดาของท่านชื่ออะไร พบหลักฐานยืนยันว่าท่านเกิดเมื่อวันที่สิบแปดตุลาคม สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า รัชกาลที่ห้านั่นแหละที่ท่านเกิด เกิดที่ตำบลจ่ายหัวมณฑลฮกเกี้ยน ประเทศจีน นะครับมณฑลฮกเกี้ยนหรือฝูเจี้ยนอันเดียวกันออกเสียง อาจจะไม่เหมือนกันแต่คือพื้นที่มณฑลเดียวกันฮกเกี้ยนฝูเจี้ยน นะครับติดทะเลตรงกันข้ามมณฑลนี้ก็จะเป็นเกาะไต้หวัน ข้างๆก็จะเป็นมณฑลกวางตุ้งอะไรประมาณนี้ แต่ส่วนใหญ่ <coughs> มณฑลฮกเกี้ยนเนี่ยคนจีนก็จะมากันแหละครับ เสื่อผืนหมอนใบแน่นอนไม่ได้รวย ตอนอายุที่นายเคหลิมอายุได้สิบเก้าปีนั่นแหละ นะครับ คือประมาณปีสองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด นี่ก็เกือบร้อยร้อยกว่าปีมาแล้วนะร้อยสองสามปีมาแล้ว <coughs> ท่านก็เดินทางจากบ้านเกิด ที่ตำบลจ่ายหัว ลงเรือสำเภา มาถึงภูเก็ต เผชิญโชคแหละครับเพราะว่าที่นั่น ช่วงนั้นที่เมืองจีนก็ลำบากยากแค้น อยู่ในสมัยราชวงศ์จีนอาชิง นะครับ ทีนี้ก็ว่ากันไปคือในสมัยราชวงศ์ชิงในช่วงนั้นชาวบ้านเขาก็เดือดร้อนกันเหลือเกิน ข้าวยากหมากแพง ไม่มีอะไรจะกินหรอกตอนนั้นน่ะก็ต้อง มาแสวงโชคในขณะเดียวกันคนที่ฟูเจียนหรือฮกเกี้ยนก็มาแหละครับ มา มาตลอด มาแสวงโชคเสื่อผืนหมอนใบอย่างที่ว่า เสื่อผืนหมอนใบจริงๆนะครับ เสื่อผืนหนึ่งหมอนใบหนึ่งแล้วก็เสื้อติดกายมาเท่านั้นแหละครับอย่างอื่นไม่มีขันเขินไม่มีไม่มา กระเป๋ากระเป๋ามาล้อไม่มีไม่มี เสื่อผืนหมอนใบตัวคนเดียว นะ มาทำงานครั้งแรกเพื่อปากท้องของตนเองก็คือเป็นกรรมกรในเหมืองแร่ นะ เพราะว่าภูเก็ตบ้านเราก็ทำเหมืองแร่กัน ในตอนนั้น มาเป็นกุลีก่อน ซึ่งสมัยนั้นกิจการทำเหมืองแร่รุ่งเรืองเหลือเกิน แต่ก็ยังว่าล่ะครับลำบาก ลำบากตากตำโอ้ยทำแร่ไม่ใช่ทำง่ายๆต้องมายืนแช่น้ำอยู่ใช่ไหมล่ะ บางทีก็ยืนจับจุยปีดฉีดน้ำ ไปที่ ภูเขาให้น้ำมันไหลมาแช่อยู่งั้นน่ะ ไม่ไหวครับอยู่ไม่ไหวละ นายเค่หลิมแซ่ตันหรือต่อมาคือขุนเลิศโภคารักษ์นี่ก็เลย ออกมาทำสวนสับปะรด สวนหญ้านัด ทำอยู่กับในเหมืองคนแซ่เดียวกันก็คือแซ่ตันนี่แหละ ก็ได้รับเงินเดือนละหกบาท หกบาทตอนนั้นนะก็เยอะพอสมควรนะหกบาท แล้วก็มีที่ซุกหัวนอน เรียกว่ามีที่ซุกหัวนอนนะ เออ ในสวนสับปะรดนั่นแหละ ซุกเข้าไปนอนได้ก็นอนไป ต่อมาก็ได้งานใหม่เป็นคนเฝ้าเรือยนต์ของบริษัททุ่งคาฮาเบอร์ตรินแอนด์เทรดดิ้ง ได้รับเงินเดือนมากหน่อย มากเยอะเลยแหละตอนนี้หลังจากได้หกบาทแล้วก็ได้ ถึงสามสิบหกบาทเพิ่มมาสี่สามสิบบาท นะ ก็แม้ว่าจะมากแต่ก็พยายามอดมื้อกินมื้อล่ะครับเก็บหอมรอมริบ ไม่ฟุ่มเฟือย ภายใน สองถึงสาม ปีต่อมา นายเค่หลิมก็เลยได้ซื้อเรือแจวลำหนึ่งอ่าเริ่มขยับละเริ่มขยับละ เรือแจว รับจ้างอะไรครับรับจ้างขนส่งผู้โดยสาร จากเรือเดินทะเลคือเรือมาตัง ที่ผมเล่าให้ฟังเรือมาตังมาตังเนี่ยซึ่งเป็นเรือเดินทางระหว่างเมืองปีนังกับภูเก็ต นะสัปดาห์หนึ่งก็ครั้งหนึ่งแหละ สัปดาห์ละเที่ยวก็ใช้เรือจ้างคนนี้ นะขนคนลงมาแจวมา เพราะเรือมาตังนี่ไม่สามารถจะมาจอดเทียบท่าได้เป็นเรือใหญ่ นะครับเรือกลไฟ จอดเทียบท่าไม่ได้มันใหญ่ <coughs> แล้วขนคนมาขึ้นท่าที่ภูเก็ต นะครับ กิจการเริ่มดีขึ้นแล้วครับ ได้เงินมาก็เก็บออมหอมรอมริบไว้และก็มีความขยันแล้วครับ ไม่ธรรมดา จึงคิดการใหญ่ จึงคิดการใหญ่ เนี่ยทีนี้เอาละ <coughs> เรือแจวไม่ไหวละ <coughs> ต้องหาเครื่องทุ่นแรงแล้ว ก็เลยขอซื้อเรือยนต์เก่าลำเล็กได้ลำหนึ่ง ใช้สำหรับรับส่งผู้โดยสารแทน เรือแจว ก็ไม่ไหวแล้วเอาเก็บไว้ก่อน ทีนี้ เมื่อ ทำอย่างนี้แล้วก็ไม่ได้อยู่นิ่ง ก็คิดแล้วครับว่าจะทำยังไงดี จะหางานอะไรดีเข้ามา ทำเพิ่มขึ้น นอกจากขนผู้โดยสาร ระหว่างฝั่งภูเก็ตไปถึงเรือมาตังแล้วเนี่ยเปลี่ยนจากเรือแจว มาเป็นเรือยนต์แล้วเนี่ยมันมีอะไรที่จะพอจะทำได้ในธุรกิจต่อไป จริงๆแล้วท่านก็ถอดใจเหมือนกันนะในสมัยที่ท่านมาใหม่ๆเนี่ย นายเคหลิมแซ่ตัน เท่าที่ผมเคยอ่านพบศึกษาพบเนี่ยท่านบอกว่าโอ้ยอยากกลับบ้าน <laughs> ไม่เอาแล้ว <laughs> นะครับ เห็นว่าไปอามอามหนึ่งหรือศาลเจ้าแห่งหนึ่งไปเสี่ยงเซียมซี นะเสี่ยงเซียมซีว่า จะให้อยู่ต่อหรือไม่อยู่ต่อ ถ้า เทพยดาฟ้าดินมาให้อยู่ต่อก็จะอยู่ต่อ ภูเก็ตเนี่ย ถ้าถ้าไม่ให้อยู่ต่อก็บอกว่าให้ไม่ให้อยู่ต่อ ปรากฏว่าเสี่ยงทายบอกให้อยู่ต่อเห็นไหม ท่านเลยอยู่ต่อนะเนี่ยนี่นี่นี่เสี่ยงทายที่อามนั่นนะ อืม นั่นตอนหนึ่งในชีวิตของท่านตอนหนึ่งก่อนที่จะมาเปลี่ยนมาเป็นนายหัวเนี่ย ทีนี้เมื่อท่านได้เรือยนต์แล้ว นะครับท่านก็ คิดการใหญ่จะทำยังไงดี ก็เลยไปหานายเก่าก็คือ ผู้จัดการบริษัททุ่งคาฮาร์เบอร์ตินแอนด์เทรดดิ้ง ขอเจรจารับเหมาขนไม้ฟืน ส่งเรือบริษัทที่ใช้เครื่องจักรไอน้ำ ที่ลอยคอขุดแร่เรือขุดแร่ ในอ่าวภูเก็ตนั่นแหละ นะครับ คือขนฟืนทีนี้ขนฟืนไปให้เรือขุดแร่ นะครับเรือขุดแร่ก็มีนะครับอยู่ในอ่าวภูเก็ต แต่แถวสะพานหินนั่นแหละเรือเต็มไปหมดแล้วแต่ใช้เครื่องจักรไอน้ำเมื่อก่อนมันไม่มีเครื่อง ดีเซลใช่ไหมล่ะก็ใช้เครื่องจักรไอน้ำ ใช้ฟืนเป็น เชื้อเพลิงตอนนั้นก็ รับสัมปทานขนไม้ฟืน ไปส่งเรือขุดแร่ ด้วยความขยันอดทนและความซื่อสัตย์สุจริต จึงได้รับความไว้วางใจและเชื่อถือจากบริษัททุ่งคาฮาเบอร์ นะครับบริษัทจึงมอบหมายงานให้ทำเพิ่มขึ้นหลายอย่าง นายเค่หลิมหรือนายตันเค่หลิม ทำคนเดียวไม่ไหวครับงานเยอะทีนี้ <coughs> ก็เลยขยายกิจการ รับคนช่วยทำงานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทำไปทำมาทำมาทำไปชาวบ้านเรียกนายหัวแล้วตอนนี้ นายหัวนายหัว ก็ทำงานกันตะแม่ นะ และทีนี้นายตันเคลิมเคเคหลิมเนี่ยหรือเคหลิมแซ่ตันเนี่ยอันเดียวกันเนี่ยนะครับ ท่านก็บอกว่า หรือไม่ต้องมาเรียกว่าว่าในหัวพวกเราพวกเดียวกัน มาเช้ากินค่ำด้วยกันเนี่ยมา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  จะเรียกในหัวทำไมเราก็เคยแจวเรืออยู่แล้ว กิจการเราดีเท่านั้นแหละเรียกในหัวมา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  พวกเดียวกันช่วยทำมาหากินกัน ประมาณนั้นนะ ใจดี นะ ผู้ใกล้ชิดหลายคนก็เล่าว่าคนที่ได้ทำงานกับนายตันเค่หลิมเนี่ย ไม่มีใครลาออกนะครับ เลี้ยงกันจนลูกรุ่นลูกรุ่นหลานมา รุ่นพ่อทำงานไม่รอดก็ให้ลูกมาทำแทน นะคนรุ่นลูกทำไม่รอดก็ให้รุ่นหลานมาทำแทน เลี้ยงกันไปจนแก่เฒ่า นะครับลูกของคนงานที่ทำกับท่านท่านก็ส่งเสียให้เรียนหนังสือที่ปีนังเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ หรือบางทีก็ไปเรียนที่บางกอกนั่นแหละจบทุกคน เนี่ยฟังรายการอยู่ก็นึกถึงเหมือนกันนะ นะครับแล้วคนที่เคยทำงานกับท่านอย่างรับผิดชอบและมีผลงานดี ถึงกับชราภาพก็กลับมาอยู่บ้าน ท่านก็ยังจ่ายเงินเดือนให้อยู่ตอนนั้นนะ นะครับ ซึ่งไม่มีใครจ้างคนใดคนหนึ่งเหมือนท่านในปัจจุบัน ผมไปเจอคนหนึ่งที่สงขลา เป็นผู้หญิง นึกไม่ออกว่าอยู่ตรงไหนเคยคุยกัน เคยคุยกันเคยคุยกัน ว่าเคยทำงานกับ คุณตันเคลิมเนี่ยเคลิมเนี่ย หรือต่อมาคือเจ้าของโรงแรมเพลินนี่แหละแถวๆนี้แหละ ตระกูลนี้แหละนะครับดีมากเคยอยู่เขารักมันลูกมันหลานเลยนะ นั่นแหละ อยู่ตั้งตั้งแต่เป็นเด็ก จนแก่เฒ่าเนี่ยแต่ไปเจอกันที่สงขลา เป็นผู้หญิง นึกไม่ออกเดี๋ยวต้องกลับไปนั่งคิดถึงอยู่ตรงไหนนะ ทีนี้ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดเสด็จประพาส หัวเมืองเลียบมณฑลภูเก็ต ทางราชการก็ได้คัดเลือกในตันเค่หลิม ให้เป็นกัปตันเรือยนต์พระที่นั่ง ขับเองขับเลยมาในหัวขับให้ เพื่อนำเสด็จประพาสเมืองต่างๆโดยทรงพระเกษมสำราญ และด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนบวกกับความมีสติปัญญาฉลาดในการกราบบังคมทูล พระกรุณาซึ่งถือว่าเป็นบุคลิกส่วนตัวของในตันเคหลิมอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นที่โปรดปรานพระราชอัธยาศัย จึงทรง พระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นขุนเลิศโภคารักษ์ รู้หรือยังตอนนี้คุ้นหูแล้วใช่ไหม ถือศักดินาสี่ร้อย <coughs> แล้วก็พระราชทานนามสกุล ให้ว่าตันบุญ ตันบุญ นะครับ และก็โปรดให้รับราชการเป็นกรมการพิเศษเมืองภูเก็ตอีกตำแหน่งหนึ่ง นั่นแหละรับราชการแล้วทีนี้ นี่สำคัญเลย นามสกุลตันบุญ ถ้าใครเห็นนามสกุลตันบุญก็ สืบทอดมาจากท่านผู้นี้แต่ มีแต่อีก ในชีวิตครอบครัวคุณเลิศโภคารักษ์สมรสกับนางห้อยแซ่หลิม นะเมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม มีลูกสาวคนเดียว ลูกสาวคนนี้คือคุณกาญจนา ตันบุญ คุณกาญจนาตันบุญ ต่อมาคือคุณหญิงกาญจนา ตันบุญนรนอง บางทีก็เรียกว่าคุณหญิงกาญจนานรนอง ประมาณนี้ ซึ่งเป็นภรรยาของคุณอุ่นนรนอง หลานเป็นหลานปู่ ของพญารัศดานุประดิษฐ์คอซิมบี้นรนองนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นนามสกุลตันบุญจึงหายไป เพราะว่ามีลูกสาวคนเดียวก็มาได้คุณอุ่นนรนอง นะครับเพราะฉะนั้นตระกูลณระนองที่อยู่ภูเก็ต ก็หลายท่านอยู่นะครับมีเจ้าของเป็นเจ้าของกิจการหลายอย่างอยู่ เท่าที่เห็นก็จะมีโรงแรมเพิร์ลใช่ไหมแรกๆโรงแรมนี้ก็สร้างแรกๆแล้วล่ะสมัยแรกๆแล้วก็มีโรงหนังเพิร์ลนี่ก็ใช่ มีกิจการรถยนต์ขายรถยนต์โตโยต้า เพิร์ลนี่ก็ใช่ ตระกูลนี้แล้วก็ทำแร่ ทำแร่นี่คงจะจบไปแล้วแล้วก็ทำโรงแรมหันมาทำโรงแรม นะครับกิจการอยู่กันไปก็ยังอยู่ มั่นคงอยู่นะครับ ขุนเลิศโภคารักษ์ถึงแก่กรรมเมื่อวันเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่ นะอายุเจ็ดสิบห้าปี ตอนนั้นเจ็ดสิบห้าปีก็ถือว่าอายุมากนะ คนโบราณ ขุนเลิศโภคารักษ์นี่ถือว่าเป็นบุคคลที่เริ่มต้นชีวิตด้วยมือเปล่า อย่างที่ผมบอกคือ เสื่อผืนหมอนใบ นี่ความจริงเลยมาจากเมืองจีน ไม่มีสมบัติอะไรติดตัวมาเลยครับท่านลองนึกดูเอาเองกันแล้วกัน เสื่อผืนหนึ่งหมอนใบหนึ่งนั่นคือเรื่องจริง คนที่เดินทางมาก็จะมีแค่นี้ครับเสื่อผืนหนึ่งหมอนใบหนึ่งเอาไว้นอนแล้วก็หนุนหัว กางเกงเสื้อตัวหนึ่งเสื้อตัวหนึ่งกางเกงตัวหนึ่ง สมัยก่อนกางเกงในก็ไม่มีนะก็มาแบบนี้แหละ ก็ หาเช้ากินค่ำเหมือนกัน เลี้ยงชีพไปวันๆเหมือนกันแต่มี อริยสมบัติเขาเรียกอริยสมบัติภายในก็คือความซื่อสัตย์สุจริตอันนี้สำคัญ ซื่อสัตย์สุจริตความมั่นใจในตนเอง ความประพฤติทางกายวาจาใจเรียบร้อย นะครับมีความละอายและเกรงกลัวต่อบาป ไม่ทำชั่ว นะครับ ดีนะก็แสดงว่าสอนมาดี เพราะจากบ้านเมืองตั้งแต่อายุสิบเก้าปีนะ นะครับแล้วก็ยึดถือเอานายจ้างและบุคคลผู้ประสบความสำเร็จเป็นครู ในหัวคนนั้นสำเร็จเพราะอะไรในหัวคนนี้สำเร็จเพราะอะไรก็ทำยึดเอาสถานที่ทำงานเป็นมหาวิทยาลัยนี่สำคัญเลยนะครับ มหาวิทยาลัยเนี่ยต้องบอกท่านผู้ฟังนิดหนึ่งว่าไม่ใช่เฉพาะอยู่ในรั้วนะ มหาวิทยาลัยอยู่ทุกที่อยู่ทุกที่นี่ท่านนั่งฟังผมพูดอยู่เนี่ยก็คือ เรียนหนังสือไปด้วยเนี่ย <laughs> ใช่ไหม นอนฟังอยู่เนี่ยกลางคืน อ้อมแอมอ้อมแอมเป็นเพื่อนกันหลายคนนะ โทรมาบอกผมเหมือนกันคุณณรงค์ เนี่ย นอนฟังคุณณรงค์ทุกคืนเลยเนี่ยในห้องนอนเนี่ยกลางคืนเนี่ย ได้รู้เรื่องโน้นเรื่องนี้ นั่นแหละมหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยไม่ใช่อยู่เฉพาะ ในใบประกาศ ไม่ใช่ มหาวิทยาลัยไม่ได้อยู่ในรั้วมหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยอยู่ทุกที่คุณสามารถเรียนรู้ได้หมด เพียงแต่ว่า มันไม่มีใบประกาศให้ แต่ทุกวันนี้เราหลงกันหรือเปล่า ผมไม่ได้ว่าใคร บางทีเรียนจบปริญญา สูงๆนะไม่อยากจะบอก รู้สึกมันจะลอยได้บางที ประมาณนั้นแล้วก็ดูถูกคนที่เขาไม่เรียน ตรงนี้ก็สำคัญนะครับถ้าเรียนสูงแล้วเราต้องโน้มต่ำลงมา เห็นใจคนที่ยากจนข้นแค้นไม่มีปริญญา ซึ่งการที่ไม่มีปริญญาก็ไม่ได้หมายความว่าเขาโง่เง่าเต่าตุนเหมือนกับที่พระยารัศดา นุประดิษฐ์คอซิมบี้นรนองท่านไม่สามารถอ่านออกเขียนได้ในภาษาไทยเลยแต่พูดได้หลายภาษาเห็นไหมความพิเศษ ก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนโง่เง่าเต่าตุนแต่เป็นคนที่บริหารชาติบ้านเมืองและเมืองภูเก็ต ได้เป็นอย่างดีมีตึกรามบ้านช่องก็ในสมัยของท่าน เนี่ย ในตันเคลิมหรือขุนเลิศโภคารักษ์ก็เหมือนกันทุกที่เป็นมหาวิทยาลัย เช่นในเรื่องของการแจวเรือ แรกๆ เป็นกุลี หรือว่าเช่นทำงานในเมืองแร่ที่ตกระกำลำบาก เมื่อแจวเรือได้แล้วมีเงินมีทองก็สะสมแล้วก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อย ถ้าเทียบกับสมัยนี้คือ อาร์ แอนด์ ดี Research and Development อ่า เห็นไหมก็สามารถพัฒนาตรงนี้ได้ เติบใหญ่เป็นนายหัวได้ นะครับประสบความสำเร็จ ทุกที่คือมหาวิทยาลัยท่านพูดเลย นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเสียสละ สุขส่วนตนเพื่อประโยชน์ ต่อคนอื่น ให้มีความสุข ในโลกนี้เราอยู่คนเดียวได้ไหมครับได้อยู่คนเดียวได้ แต่ไม่ได้ไม่ไม่ได้หมายความว่าอยู่คนเดียวแบบนั้นอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวอยู่แล้วแต่ในเรื่องของสังคม ก็ต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ในส่วนนี้นะครับพึ่งพาคนนู้นพึ่งพาคนนี้และสังคมมันจะอยู่ได้ ในสังคมโลกนี้ ประเทศไทยจะอยู่ โดดเดี่ยวเดียวดายไม่ได้นะครับ ก็ต้องไปแสวงหาความร่วมมือไม่ว่าจะเป็นจีน อย่างท่านนายกก็ไปจับมือกับจีนจับมือกับออสเตรเลียจับมือกับ ประเทศอเมริกาเป็นเพื่อนกัน ทำงานร่วมกันพัฒนาประเทศร่วมกัน คน ที่เป็นประชากรก็จะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ไม่ทะเลาะกัน ไม่เข่นฆ่ากัน ถูกไหมครับนี่คือ การอยู่ร่วมกันอย่างสันติ อย่างสันติ และวิธีการทำงานของท่านผู้นี้ก็น่าสนใจนะ ขุนเลิศโภคารักษ์ทำงานด้วยความขยันอดทนซื่อสัตย์สุจริต ประหยัดและอดออมนี่ครับสำคัญเลย ขยันอดทนซื่อสัตย์สุจริตประหยัดและอดออม ท่านบอกว่ายิ่งให้ทาน เงินยิ่งมาไม่รู้ยังไงเหมือนกันเออแปลก ท่านลองไปทำดูนะทำทานดู บางศาสนาเขาบอกเลยนะว่าคุณต้องทำทาน สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เลยนะ เออ อย่างซิกเนี่ยชัดเจนเลย นะครับ เมื่อมีรายได้เข้ามาต้องทำทาน สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อให้ทานแล้วทานนั้นกลับมา คือคนให้ทานไปให้ไปเนี่ยการให้ไปเนี่ยบริจาคไปเนี่ย จิตใจของเราก็มีความสุขแล้วและคนที่รับก็ยิ่งมีความสุขเพราะเขาเดือดร้อนอยู่ตอนนี้ นะครับเขาก็มีความสุขเราก็มีความสุข เรามีมากก็ให้มากแต่บางทีนะ มีคนมาถามผมเหมือนกันคุณณรงค์ นี่จะไปงานศพเขานี่เขาเป็นนายหัวเราจะให้ใส่ซองเท่าไหร่ดีอะคะ เราก็ไม่ค่อยมีสตังค์ สักร้อยหนึ่งได้ไหมเฮ้ยร้อยหนึ่งเลยเหรอ เออหรือห้าร้อย ตังค์ก็ไม่ให้มีนะถ้าอยากจะทำบุญ ทีนี้พอใส่ซองไป <coughs> สองร้อย มองหน้าเจ้าภาพแล้วไม่คุยด้วยอ้าว เป็นซะอย่างนี้ไม่ได้นะครับเขาให้เท่าไหร่ก็ต้องรับ นะเพราะเป็นการทำบุญ ถูกไหมล่ะ อย่าไปดูถูกว่าเออคนนี้มาให้สองร้อยคนนู้นให้มาพันหนึ่ง คนนี้ให้มา <coughs> ห้าสิบบาท ก็ทำบุญ เข้ามาด้วยใจ ถ้าไม่มาเลยก็ไม่ได้สักบาทใช่ไหมล่ะ นะครับ ขุนเลิศโภคารักษ์เนี่ยหนักเอาหนักก็เอาเบาก็สู้ ทุกอย่าง และที่สำคัญคือเป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจของนายจ้าง คำไหนคำนั้น ถ้าส่งไม้ฟืนร้อยท่อนก็คือร้อยท่อน นี่สำคัญเลยเมื่อวานนั่งคุยกับผู้บริหารท่านหนึ่งของโรงแรม คุยถึงเรื่องกิจการโรงแรมบางแห่ง เจ๊ง เจ๊งเพราะอะไร ก็มาวิเคราะห์กันว่าการที่โรงแรมเจ๊งบางแห่งเนี่ย ไม่ใช่ว่า บริหารไม่ดีนะ สิ่งสำคัญที่สุดคือการทุจริตภายใน แม้ว่าจะเป็นเอกชนก็ตามถ้ามีการทุจริตภายใน ก็เจ๊งได้เหมือนกันนะครับ เจ๊งเจ๊ง พูดได้เลยสามคำเนี่ยราชการก็เหมือนกันถ้าทุจริตภายในเนี่ย โอ้ไม่น่าดูเลยครับ เจ๊งเหมือนกันครับ นะ อาคารสถานที่ราชการที่ดีๆเราไปดูปุ๊บรู้เลยว่าไอเนี่ย ไม่รอด นี่ราชการนะแต่ว่ามีเงินเดือนกินก็จริงแต่ภายในนี่คือเละหมดแล้ว ถ้าเป็นเอกชนก็คือเจ๊ง เช่น บางคนก็จัดซื้อจัดจ้าง ใช่ไหมไปซื้อปลามา สิบโลบอกร้อยโลเบิกภายในกันนี่คือทุจริตแล้วนะ สำคัญสุดท้ายก็นำไปสู่ความล่มสลายได้เหมือนกัน นะครับ ต้องซื่อสัตย์สุจริต <coughs> เป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจ แม้นเคยเป็นคนเฝ้าสวน นะก็ต้องซื่อสัตย์ คนเฝ้าเรือยนต์ให้กับฝรั่ง ก็ต้องซื่อสัตย์ นี่ท่านตันเกลิมคุณเลิศโภคารักษ์ เป็นคนแจวเรือส่งผู้โดยสารคนขับเรือยนต์เป็นเจ้าของกิจการรับเหมาฟืนส่งฝรั่งเห็นไหมเติบโตไปเรื่อย จิตใจซื่อสัตย์จนมีโอกาสได้ขับเรือยนต์พระที่นั่ง จึงกลายเป็นคนรู้ รู้ในเรื่องนี้ รู้ในเรื่องเรือ ขับเรือก็เป็นแม้จะอายุมากก็ตาม ประสบการณ์เหล่านี้ถือว่าเป็นการเรียนรู้คือมหาวิทยาลัยชีวิต เห็นไหมเรียนรู้หมดเลย ไม่ต้องไปเรียนในห้อง นะและที่สำคัญก็คือว่าท่านแก้ไขปัญหาอุปสรรคในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีโดยนำตนเองและบริวารไปสู่ความรุ่งเรืองเมื่อสงครามสงบ และถึงพร้อมไปด้วยโภคทรัพย์สมบัติบริวารสมบัติยศถาสมบัติมากมาย ขุนเลิศโภคารักษ์นี้มีผลงานที่สังคมรับรู้ นะครับท่านก็ปฏิบัติให้สังคม ดูขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ สังคมก็ได้เห็นแม้ว่าท่านจะล่วงลับไปแล้วอนิชนรุ่นหลังก็ยังยึดถือผลงานของท่านเป็นแบบอย่าง ต่อไป การสร้างฐานะของท่านทำด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ในระหว่างสงครามโลกครั้งที่สองผู้จัดการบริษัททุ่งคาฮาร์เบอร์ และกงสุลอังกฤษที่ภูเก็ตต้องอพยพจากภูเก็ต เห็นไหมเพราะว่าญี่ปุ่นบุก ญี่ปุ่นบุก ขึ้นบกในภาคใต้วันที่แปดธันวาคมสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ พร้อมๆกันทั่วทั่วโลกเลย ที่สำคัญคือฝากเอกสารหลักฐานลับอันสำคัญของบริษัท ไว้กับขุนเลิศโภคารักษ์และด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งท่านเป็น ผู้ที่รู้ว่าซื่อสัตย์สุจริตก็รับภาระหน้าที่นี้ นะ ถ้าเปิดเผยแน่นอนท่านก็ต้องถูกจับ โดยทหารญี่ปุ่นใช่ไหมล่ะ นี่คือส่วนหนึ่งของความซื่อสัตย์
รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ